เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม Ragnarok Origin นะครับวันนี้เรามาอยู่หน้านี้เลย S Summon <laughs> เราจะหาสัตว์แดงนะทุกคนสัตว์ที่ผมปรารถนาไว้ก็คือ กวางครับอันนี้แล้วก็ด้วง น่าจะดีสำหรับสายของผมเราได้ทำการสุ่มไปแล้วนะ90 ครั้งเหลืออีก30 ครั้งครับทุกคน แล้วผมได้ทำการเตรียม scroll ไว้นะครับเป็นจำนวน70 อันนะครับทุกคน เตรียมไว้เยอะเกินไปหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่มันมีการันตีไว้ครับ30 ครั้งเท่านั้นเราได้แล้วฉะนั้นเราจะมาสุ่มสัก29 ครั้งนะเรามาดูกันว่ามันจะออกสัตว์แดงก่อนที่ผมจะได้รางวัลการันตีหรือเปล่าเรามาเริ่ม5 ครั้งก่อนเลยครับทุกคน จัดไป มา ได้ไหม โอ้โหไม่ได้ครับ5 scroll แรกผ่านไป ไป ลุย ได้ไหม ยังไง โอ้โหไม่เปลี่ยนสีให้เลย สีม่วง จัดไปอีก ปึ๊บ โอ้โหก็ยังคงสีม่วง ก็ยังคงสีม่วงอยู่นะมาต่อเนื่องเลย ได้แต่เศษครับ ยังไม่ได้เหมือนเดิม เอาอีก ทีละ5ไป เรื่อยๆ โอ้โห เหมือนเดิมทำไมมัน ดวงไม่ดีเลยมันอีก5 ครั้งครับอันนี้ผมจะกดเป็นทีละครั้งแล้วกันว่ามันจะได้หรือเปล่า ปึ๊บ ไม่ได้วิสเปอร์ครับ ไปครับยาวๆเลยนะ ต่อเนื่อง อีก3 ครั้งได้การันตี อ่ะเรียบร้อย ผมว่าต้องใช้การันตีแล้วว่ะทุกคน โอ้โหเมื่อกี้ยังม่วงอยู่โอ้โหได้ตัวนี้อีกแล้ว ครั้งสุดท้ายครับได้การันตีมา ไม่รู้2ตัวนี้ไม่ได้ไม่รู้ได้ตัวไหนมาสุ่มเลย เรียบร้อยครับ สัตว์แดง ปึ๊บ ปึ๊บอีกสีเรียบร้อย โอ้โหเรียบร้อยครับกวางมาแล้วโอเค ในที่สุดก็มีสัตว์แดงกับเขาแล้ว แต่สกอร์ที่เหลือนี้ผมจะไม่เก็บไว้นะครับเราสุ่มอีกมา รัวๆเลยเผื่อได้ น่าจะเกลือแล้ว โอ้โหก็ยังคงม่วงอยู่ เฮ้ยทำไมมันขึ้น status เฮ้ยโอ้โหได้สีทอง <laughs> ได้เกรด A โอ้โหเกือบแล้ว ขออีกสักตัววะ สักตัว โอ้โหไม่ได้ โอ้โห เฮ้ย ได้ตัวเดิม มา พลังสถิต ขอเกรดอื่นบ้างเพื่อน ขอหน่อย โอ้โหครั้งสุดท้ายแล้วครับทุกคน ครั้งสุดท้ายแล้วของแท้ ออกไม่ออกชัดเจน เรียบร้อยตู้กาชาครับวันนี้เราเตรียมตั๋วมา28ใบ มา เรามาเริ่มสุ่มกันเลยทุกคน เราอยากได้แฟชั่นนี้ สวยดีนะจัดไป10อัน มาครับ โอ้โหสีม่วง โอ้โห โอ้โหมีแล้วทั้งนั้น มีแล้วหมดเลยครับ มีหมดเลย มาทดสอบความเกลือของเรา มีอีกไหมวิสีทอง เอาว่า โอ้โหได้มา1อันครับโอ้โหได้อันนี้ ก็ดีอยู่เนาะน่าจะดี แต่อันเดททั้งนั้นเลยว่ะโอ้โห โอเคเก็บไว้ครับเป็นเครื่องประดับสายแฟชั่น มาเหลือ8อัน เหลือ8อันครับทีละอันเลย เรียงเลยวัดกันไป มาโอ้โหสีนี้ไม่ไหวไปเลย มา อยากได้ชุดอะ ขอชุด เถอะวะ เจ็บช้ำ เหมือนเดิมเลยและซ้ำด้วยโอ้โหเรียบร้อยครับ อีก5อันครับ5อันสุดท้ายจอดไปปุ๊บ กดเลย มา ที่เผลอไปโอ้โห ไม่ติด เอาตอนหยอดแล้วกันอ่ะ อันสุดท้ายครับทุกคน ขอเถอะได้โปรด ได้โปรดส่องแสงสีทองออกมา สีม่วง มีอีกแล้วโอ้โหหมดตัวแล้วครับ <laughs> ตอนนี้หมดตัวแล้ว โอ้โหที่สะสมมาเพื่อชุดนี้แต่เราก็ยังไม่ได้โอ้โหได้แค่อันนี้อันเดียวครับ เกลือมาก จาก28อันได้อันหนึ่ง ก็เปอร์เซ็นต์ก็น่าจะดีเลยนะโอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ